สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้นสารกรนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น
เนี่ยมันตรงดินมันทำอะไร
One Punch Man The Seven Gate นะครับ
ปลูกยาวไปนู่นไม่ใช่ไอ้ที่มันขึ้นแล้วเนี่ย
หลังจากที่ผ่านไป1 ถึง 2 วัน วันนี้ผมก็ได้ พลังมา
เดียว ไอเดียวมันว่างนะบอกว่าจ้างรถไอเดียว
35,611 หลังจากที่ตอน
แล้วก็ให้ค่าน้ำมัน
นั้นเท่าไหร่อะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วก็เติมน้ำมันให้มันซะแล้วก็
อย่าไปเล่น
จ้างอย่าน้อยนึง
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
สัญญาณไม่มี
พลังเท่าไหร่นะครับ
หายเหรอ
นี่ล่ะตะกี้จะได้บอกพริกนี่ล่ะ พริกแดงที่หนูน่ะเก็บ โอ้เอาพริกเขียวจุ่ม
แป๊บหนึ่งนะ
พออีกก่อน
ผมยังไม่ได้ลงคลิป ไม่เป็นไรครับ แต่ผมจำได้ ครั้งที่แล้วผม พลัง
จับหนูนะ
2
จับหนู
ไม่ใช่2นะครับ
เป้าดีไว้ไหนวะ
10,200นะครับ 12,252ส่วนตอนนี้ กลัวเสียงจะติดลิขสิทธิ์จังเลย ไม่บอกนะผมไม่บอกไอดีครับ
มาดูลูกแล้วเดี๋ยวจะถอยรถ
ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์339เลยนะห่างไกลจากคนมาก
เอาเดี๋ยว เอาคันนี้
ประเทศเพื่อนบ้าน ก็
เก็บไปนั่นพ่อเก็บไปนี่เนาะ
มอสชีโตโกล ผมได้บ่อยมากครับ แต่ผมไม่ได้ปั้นเลยแหละ รำคาญครับรำคาญ
ใส่ของ
คนรำคาญในตำนานนี่ คนรำคาญในตำนานตอนนี้นะครับ
กุญแจรถอยู่
ตอนนี้นะครับ ผมก็จะมา
เอ๊ะว่าแฟนอยู่
เด้งพลังให้ทุกคนดูนะครับ วิธีที่จะเด้งเร็วๆนะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าคนเวลถึง อัพการ์ดได้นะครับ ผมแนะนำเลย มากดอัพ ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ดวงดีแบบโคตรของโคตรของโคตรดวงดีอ่ะ แบบโคตรของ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 โคตรดวงดีนะ <laughs> ก็จะ ได้กรอบทองใช่ไหมครับ แล้วถ้ากรอบทองแล้วใส่เข้าไปนะครับ พลังเพิ่มเป็นหมื่นเลยผมบอกเลย ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์13นะครับ
ปะจาง
เซิร์ฟเวอร์13
ปะจาง
ไป12อ๋อ <laughs> มาเซิร์ฟเวอร์12
ดีไม่วืดอ่ะ
ไอ้เติ้ลไปปิดข้างใน ปิดข้างในก่อนลูกเดี๋ยวยุงเข้า
ปิดทำไมไม่ได้นอน
รู้แล้วว่าไม่ได้นอนแต่ก็ปิดไว้ก่อนไม่ได้หรือไง
ได้ เฮ้ย เซตามะ สวัสดีเซตามะ
นี่
ผมเจอเซตามะครับทุกคน
โดนตู
เนี่ยผมมีภารกิจเนื้อเรื่องอันเนี้ย ผมทำแล้วผมทำไม่ได้ เพราะตัวละครผมมันกากเกินไปเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะครับรับ อันนี้
นั่งลง
โปโล มา
ดี
จักรพรรดิเด็กตีธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวจักรพรรดิเด็ก เร็วกว่ามูแมงไอ้บ้าเอ้ย จักรพรรดิเด็กเร็วกว่ามูเมน
หันไปค่ายลงมาไหมล่ะ
โบโบ เบเละ
ไปแจ้งบ่มาล่ะ
อู้แรงแรง อู้แรงมากแรงมากครับแรงแรง แต่มันไม่แรงสำหรับผมหรอก
ก็ตัวเองไปกด
ปิ้ว
มันก็ไม่ได้
โอ้
หนูไปกดมันทำไมแล้วหนูก็ดูเฉยๆไปไม่
มารัวแขนรัวหมัด ฟึ่ง20,000นะครับแต่ damage ที่แท้จริงของจักรพรรดิเด็กผม 26,000นะครับ สูงสุด
เป็นอะไร
มันไปกด
เดี๋ยวดูดิว่าน้ำอุ่นไหม
โบะโบะ ปิดฉากด้วยพี่ล้นมะ
อ้าว
เบะ
ตาย
เดี๋ยวติดไม่ย่อท้อไม่เอาไม่เอา
แฟนยังบ่
เดี๋ยวบอลทอง กด โกลเด้นบอลผมไม่ได้อัพนะ
กดนี่เดิน
ผมไม่ได้อัพสุดเลยนะ
หัวมันล้นอ่ะ
ครับลูกอ้าว มันคืออะไรอ่ะ นี่ไง
ปกติผมไม่ได้อัพเลยด้วยซ้ำมั้ง
มันติดแล้วหลอดขาป่ะ
ปโลโปะ
นี่ไงมาแล้ว
ก็ติดบทขยี้ไปก็ดีแล้ว เอาติดหัวร้อนให้อันนี้ บอลทองผม speed เยอะมากนะ
แอมบ้านร่วงนะ
speed เยอะกว่า100ผมบอกเลย ทำไมมีแต่คนได้ super ดักชายเนี่ย ผมเจอหลายรอบแล้วคนได้ซูเปอร์ดักชายอ่ะ ผมอยากได้มั่งอ่ะ ผมอยากได้อะตอมิก อะตอมิกจงมา เดี๋ยวผมจะทำคลิปตีบอสได้นะครับ ถ้าว่างๆโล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  เนี่ยครับ มันติดไม่ย่อท้อ ผมต้องตีทีโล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  แตก โอ้ยนี่ยังติดไม่ย่อท้ออีก
ลงไปเดี๋ยวก็ลวก เดี๋ยวซื้อใหม่อีก นั่นไปแย่เข้าไปทำไมอ่ะ
เบะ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 
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
โบะเบะ
นี่ตาอยู่นี่
ปิดฉากด้วยพี่ล้นมะเหมือนเดิมเป๊ะ
นั่งดูเฉยๆอ่ะ นั่งเฉยๆกวาดมือออกนะ
พี่ไซตามะ damage infinity นะครับ infinity damage แบบต่อยยังไงก็ตายนะครับ
มังคี
เห็นไอ้ลูกบอลมันอยู่ไหนว่ามันล่วงมาเหรอ
ปาชิโน่ ผมตายให้กับปาชิโน่ได้ไง
รอให้มันเล่น
<laughs> บอลทองระเบิดตรงนี้
สีทองไปแอมลูกบอลสีทอง
บทขยี้
เอาไปไว้ในขวด
มันไม่ติดบทขยี้
ในหม้อดิน
กับปูชิโน่อะ ไม่ไหวนะ
ดึงติดหัวแล้วลูกกลับหัวแล้วนะ
ผมไม่ไหวนะเอ้า ไม่มีพลังงาน เบะบุ
นั่นมันมีซ่อนมาให้ดูด้วย
ตีกระดูกหักเบะเบะ โอ้ผมโอ้
น้ำอุ่น
โห
เย็นแล้ว
จีนอสผมแตกง่ายมากนะครับผมบอกแค่นี้แหละ
เนี่ยกุญแจรถอยู่นี่
จีนอสผมแตกง่ายมาก
นี่ไหนกุญแจรถอ่ะแฟนอยู่กับเสือ
อะตอมิกคิดซึม เบบูบะ ต่อไป จักรพรรดิเด็กรัวแขนวอลมาร์ท
ไปไหนอีก
นี่นะครับ2,600
ไปไหนอีก
ถ้าได้บัฟก็2,600นี่ก็นำแล้วก็นำ ไม่ไหวแล้วหน้ากากหวานผม
ต้องรอ
เข้าไป 10,000นะครับ
ต้องรอ
ก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ว่ามันแรงมากนะครับไอ้พวกเนี้ย พึ่ม โอ้โห หน้ากากหวานผมแตกเอ้าเด็กผมแตก ไม่มีตัวแทงแล้วเด็กแตก <laughs> เอาเด็กมาแทง เด็ก
ยังไม่อาบน้ำมาเลย
เดี๋ยวก็ไม่ได้ดูเดี๋ยวไม่ได้ดู
ไม่อาบแล้วแต่อาบแล้วตอนนั้นอะ
เดี๋ยวไม่ได้ดูเดี๋ยวไม่ได้ดู
เบะบุ มาปิดฉากด้วย บอลทอง โมชินเดลุ
ทุบเอาก่อนไม่ทุบเลย
อินานี้
ไม่กินน้ำหรอกแข็งทุบรถ
โมใช้พาสซีฟ บทขยี้ เบือก อะตอมิกคิซึม เดี๋ยวอะตอมิกมันต้องหมดวง
ถึง
ไม่ใช่อ้าว
ถึงพรุ่งนี้
นี่ดูนะครับดูเดี๋ยวดู นี่ ก็ ตัวที่โหดที่สุดของผมก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กนะ พลังรวม 1645 ส่วนหน้ากากหวานก็พลังรวม 7,415 บอลทองก็ 5,680
จ้า น้องตะวัน
เอาหมอน
damage
ไม่เดี๋ยวจะให้อาบน้ำ
บอลทอง 2027 นะครับ
มองนึกว่าไม่มีใคร เขาไฟเรายังไม่เปิดแล้วมองรถไม่เห็นนะ
อ๋อ
เออ
หน้ากากหวานก็
รถ ก็เข้ามา
โจมตี
มองรถมึงไม่เห็นเลย
อืม
แต่เมื่อกี้
2,500
ไอ้คันทอง คนเห็นน้ำลายมันไหล
ส่วนจักรพรรดิเด็กเลยมา 2,000 เลยครับ 2,100 เลยมา 2,100 ห่างจากหน้ากากหวาน 2,100 นะครับดู
ไปอย่าไป
4,600 และสปีด
โอ้ยน้ำอุ่นเว้ย
119
เฮ้ย
เดี๋ยวอาบน้ำ
อะไร
บอลทองผมความเร็ว
ก่อนตาเหลือไว้ให้หลานด้วย
125ตะหนาบแล้วนะตา
น้ำร้อนเลยนี่
มาเร็วอาบน้ำ มา
เร็ว
นั่นกันดาส้วม
ผมต้อง
ไอ้เอวกะละมังนี่นะ
หาตัวไก่ๆตีอะครับ
สบู่นี่นะ
อ๋อสบู่
ไม่ได้ผมต้องตีปลาชิโน่จนกว่าผมจะฆ่ามันได้อะ
เดี๋ยว
ยาสระผมเนี่ยผม
ปลาชิโน่มัน
จะดึงเสื้อเขาลงทำไมล่ะลูกเสื้อน้องเขา
เลยมาไอ้ตัวเล็กมันอาบด้วย
มาจักอะไรล่ะ
ติดบทขยี้กับปลาชิโน่พีซ ปลาชิโน
โอ้
ปลาซีโน
ซื้อมาจากถุง
เบบะ
เนี่ยผมว่าน้ำนี้
มันมีกระติกเหรอ
พอดีเลยกำลังแจ๋ว
สีธรรมดาติดกระดูกหักสีแดง
มีกระติกแค่มีกระติก
สองถุงหมดแล้วเติมน้ำก่อน
สวย ใช้ passive หรือเปล่าครับติดกระดูกหักสีแดงผมไม่รู้
แล้ว
มันเปล่าไหม
เดี๋ยว
น้ำเปล่า
เรียบร้อยครับจีนอสผม
กระติกสี
จีนอสผม
เดี๋ยวเอากระติก
จีนอสผม
ไปเลยอาบน้ำเลยไป
จีนอสผม
ไปเลยอาบน้ำเลยไป
จีนอสผม
เต้นไม่อาบน้ำเลยเล่นแต่น้ำอ่ะ
เดี๋ยวต้นหนาบแล้ว
ไปอาบน้ำเร็ว อาบน้ำถูขา
มันมีกระติกสีอะไร
อ้าวผมไม่มีพลังงานพอ
อันนั้น
<laughs>
หน่อยนี่อันนี้เลยเนาะ
เออทนหายนี่
ก็ต้องขอลาไปแค่นี้นะครับ
สว่างหน่อยนี่ดีเลย
คิด
คลิปอาจจะสั้นเกินไปนะครับ เพราะว่าพลังงานผมหมด ผมไม่ได้ซื้อพลังงานเพิ่มเลย
เดี๋ยวต้องเอาไปไว้
แล้วเล่นทั้งวันด้วย
นี่ด้วย ในรถนั่งกิน
ก่อนนั้นอยู่ที่บ้านอันนึงเนี่ย
ติกน้ำเดี๋ยวต้องไปเอา
เออ
X
เสียบไว้ไอ้ตรง
สีทองอยู่บ้าน ไว้
เออเก็บไว้ตรงไอ้นั่น
G
กระถางต้นไม้
แล้วมันก็ไม่ติดมั้งนะอันนั้นน่ะ
โดนน้ำมาเลย ใช่ไหม ไม่เกี่ยวอันนี้ก็น่าจะโดนฝนก็ยัง
บ๊ายบายครับ
เออ